ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม เวลาเปลี่ยน มั่นใจไม่เปลี่ยน ไทรราจีน่า News and Cuff กินแล้วยัง
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
เราทั้งหมดมาพร้อมกับ
สามพี่น้องตระกูลยาง
ศูนย์เวลเนสรีจูมาแล้วยัง
อาหารนูตแอนด์คอฟกินแล้วยัง
อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
ขออนุญาตพูดถึงยังนี้ได้ไหมคะ Nude and Cough ค่ะ ต้องบอกว่าเขามีสโลแกนคืออร่อยดี แถมฟรีสุขภาพ
ทุกคนเคยได้ยินคำว่าน้ำตาลเนี่ยมันเป็นภัยอันที่ร้ายแรงที่สุด
ถูกค่ะพี่สุ
ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างมหาศาลเลยไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคอ้วนโรคหัวใจโอ้โหแล้วอีกถ้าโรคพวกนี้เป็นนะโรคอื่นๆจะตามมาเป็นแพ็กเกจเลย
ใช่ เป็นแพ็กเกจเลย
นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่
ก็ต้องหลีกเลี่ยง
พี่ตั๊กเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเดียนเป็นคนที่ติดหวานมากทีนี้หมอเขาเลยแนะนำให้เป็นแบบซูคราโลสมันจะแทนความหวานได้มากกว่าน้ำตาลถึงหกร้อยเท่าคุณผู้ชมค่ะแค่นิดเดียวตอนปรุงอ่ะก็อร่อยแล้วเลิศแล้ว
เป็นลูกค้าประจำไปแล้วผูกขาดแล้วก็ผูกเป็นโตแล้วค่ะ
ลองเทียบให้คุณผู้ชมฟังให้เห็นภาพ ระหว่างที่เรากินอาหารที่แบบสเปะสปะเหมือนที่เรากินแล้วลองเทียบกับอาหารนูตแอนด์คอฟ
ต้องบอกเลยว่าความแตกต่างความอร่อยเนี่ยไม่แตกต่างเลย แล้วก็เหมือนเรากินอาหาร
รสชาติปกติแต่สิ่งที่ได้กับร่างกายไง
คือต้องบอกเลยระบบขับถ่ายดีขึ้นมากๆ
ว้าว
แล้ว
ผิวพรรณก็จะดีด้วยนะ
ตัวไม่ บวมผิวพรรณดีขึ้นใช่
ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราคือ ศูนย์ธรรมชาติบำบัด Wellness Care ค่ะ ที่ทำให้ผู้หญิงทำมาหากินได้มองเห็นว่า เฮ้ย ร่างกายที่ดี จิตใจที่ดี มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยทำมาหากินได้อย่างคล่องแคล่วขึ้น
ขอบคุณนะครับ
ปลาสลิด บางบ่อ
เสียงใครกระซิบอ่ะ
ผู้ชายคนนั้นเขาขายอะไรอ่ะ
เสียงเบาอย่างนี้เรียกลูกค้าจะได้ยินเหรอคะ
ขายอะไรคะ ขายอะไรคะ
ปลาสลิดจาก
ขายยังไงตัว
บางบ่อ
ตัวตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่คะ
ขายยังไง
ตัวละยี่สิบอร่อยมาก
ว้ายว้ายนี่จะเป็นพ่อค้ามาขายของมาพูดกับซิปประสาบอะไรแบบนี้เรา
อายอะไรเนี่ยมือใส่ทำไมอ่ะ
อาย
ทำไมต้องอายอ่ะ
อายทำไมอ่ะ
ไข่ปลา
ขายปลาแล้วอายทำไมคะทำมาหากินไม่ต้องอาย
นี่
จะซื้อเลยซื้อ
เนี่ยจะซื้อไม่ซื้อ
พยายามเขาอยากจะบอกว่าจะซื้อก็ซื้อ ถ้าไม่ซื้อให้รีบไป
คือความหมายเขาอะเนาะ
ความหมายของเขา
แต่เขาพูดยังไงนะ
พูดสิ
จะซื้อไม่ซื้อ
ปลาน่าซื้อมากเลยแต่พ่อค้าไม่น่าซื้อ
ไม่น่าซื้อคุณผู้ชมค่ะอันนั้นคือเป็นเหตุการณ์สมมุติ คือเรื่องราวของแขกรับเชิญเราเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆ
ทำไมอะแม่
ตอนแรกที่มาค้าขายก็อายอย่างนี้แหละ เวลาลูกค้าจะถามก็พูดเบาๆ ด้วยความอายมั้ง จากวันที่เขาอายเนี่ยขายเป็นแผงแบบนั้นเนี่ยวันนี้ยอดขายวันละหกร้อยกิโล
โอ้โห
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะเขาขายยังไง วันนี้เข้ามารายการแล้ว ต้องดูว่าทำไมเขาถึงทำได้ ขอต้อนรับคุณกอล์ฟจากร้านติ๋ม ปลาสลิดค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
คุณคะนี่คือติ๋ม
ครับ
ปลาสลิดนะคะ
อ่าฮ
ครับ
เราไป
ะ
ผม
เจอกันที่งานผู้หญิงทำมาหากินยกครัว
ออน
ครับ
อืมแต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นพวกเขาที่อายเลย
แล้วเป็นอย่างนั้นเหรอ
<laughs> แล้วสมัยก่อนอายอย่างนั้นจริงๆครับพี่อายมาก
อ่ะ อายจริงมากอายจริงเหรออายอายอะไรอ่ะ
มันเป็นช่วงที่ผมอ่ะมาขายของแทนแม่ครับพอดีคุณแม่เสียผมไม่เคยช่วยแม่เลยนะ
อ่า อ๋อ
แล้วคุณแม่เสีย
ตอนตอนที่ท่านท่านค้าขายนี่เราไม่เคยไปช่วยเป็นลูกที่น่ารักมาก
ใช่ครับคุณแม่ติ๋มเนี่ย <laughs> มันเป็นแผงจริงๆเลยนะพี่
อ่า
มันวางกระด้ง
แบกกระดินเหรอ
ใช่แบกกระดินวางอยู่บนเข่งอะไรอย่างเงี้ยเรามาขาย
เออเออเออ อ่าฮะ
เราเรียนจบมาใหม่ๆ
เหมือนป่าเมื่อกี้อ่ะ
อ่า
อายมากๆเลยครับผม
เหรอ
อืม
วันแรกผมจำได้เลยผมใส่หมวกปิดหน้า <laughs> เอาหนังสือไปอ่านไม่กล้าสบตาลูกค้าอะไร
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้ว
อย่างเงี้ย
เอาลูกค้ามาเติมมาถามอ่ะขายยังไงอ่ะพูดไง
เวลาลูกค้าถามอ่ะ
ก็ก็มีป้ายอยู่พี่มีป้ายอยู่อะไรเงี้ยประมาณนี้พี่แต่ลูกค้าประจำแม่เขาก็ซื้ออยู่นะเราก็ค่อยๆปรับไป
อธิบายไม่ถูก แล้วนานไหมกว่าจะเลิกอายอ่ะ
ก็นานอยู่เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเราขายทุกวันไงเราก็ค่อยๆปรับตัวอะไรเงี้ย
เริ่มชินเออ
เออเนาะมันจะเริ่มชิน
ปลาสลิดมันต้องตอบคำถามเยอะพี่ปลาที่ไหนคุณสดใหม่ไหมใส่
อ่าฮะอ่า เออ
โอ้เหรอ
ฟอร์มาลีนไหม
เออเออ
ใส่ ดี ดีที ไหมโอ้ยตอบคำถามทุกวัน
แต่ทีนี้เขามาถามแบบนี้เราจะตอบเหรอ
ก็
เออ
<laughs> เราก็ต้องบอกว่าไม่มีถูกไหมพี่
ไม่ไม่เขาใส่เพื่ออะไรไอ้ตัวเนี้ย
นั่นสิ คนถามก็ไม่คิดหรอก
ไอตัวไอตัวนี้ผมไม่แน่ใจครับเมื่อสมัยก่อนมันไม่มีตู้เย็นผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเมื่อประมาณห้าสิบปีก่อนนะตู้เย็นน่ะมันไม่ได้รับความนิยมคนก็เลยต้องถนอมอาหารด้วยการทำยังไงก็ได้ให้นานที่สุด
มันไม่มีซีลแบบ
ให้มันอยู่นาน
อะไรอย่างเงี้ย
นี้
ที่สุด
ใช่
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวนี้ไม่มีครับเดี๋ยวนี้
ขาเพราะว่าเขามีช่องฟงช่องฟิต
ใช
ผมเชื่อว่าไม่มีในประเทศไทยเลยนะไม่มี
่
จากที่ไอไอแล้วสุดท้ายเนี่ยมาต่อยอดอาชีพของแม่เนี่ยแสดงว่าปลาสลิดแม่ต้องเด็ดมาก
อืม
ใช่ครับ
เอางี้สุลองแล้วงานผู้หญิงทำมาหากินอ่ะซื้อไปแล้ว
เราซื้อทุกเม็ด
ใช่โอ้ชอบมากแสนอร่อย
ก๊อฟห้ามพูดแบบเข้าข้างของตัวเองนะเด็ดจริงใช่ไหม
อ่ะ เด็ดยังไงลูกเด็ดยังไง
ก็คือผมเน้นเรื่องสดมากๆ
อ่
เออ
พี่
า
ผมไปเลือกปลาสดเองทุกล็อตเข้าโรงงาน
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
โอ้โห
เนื้อปลาสลิดเนี่ยที่ดีมันจะต้องเป็นสีชมพูเนื้อ
สังเกตยังไง
อ่าอ่า
ปลาจะต้องเป็นสีชมพู
ต้องแบบนี้สด
ครับผมแล้วก็เนื้อตัวจะต้องอวบอ้วน
อ่
อย่างนี้
นะครับ
า
เอาไปทอดเนี่ยเนื้อปลามันจะต้องเป็นก้อนครับพี่ไม่ร่วนซุยครับมันจะต้องหนึบๆใช่
อ่า อ่า
ต้องดูกลิ่นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำยังไงไม่ให้มีกลิ่นอ่ะตัวเอง
ทำยังไงไม่ให้มันกลิ่นด้วยพอดีว่าผมขายมาประมาณยี่สิบปีใช่ไหมพี่ผมก็สามารถดูปลาทุกตัวออกว่า
จ้ะ อ่า
เฮ้ยปลาไหนสดปลาไม่สดอะไรเงี้ยผมสามารถดูได้ผมก็ต้องไปเลือกปลาเองทุกล็อต
อ่า ใช้ประสบการณ์อืม
ทุกล็อตการผลิตตอนนี้ก็ยังต้องไปเลือกปลาเองนะพี่ผ่านมายี่สิบปีก็ยังไปเลือกปลาเอง
อืมอืม
ก็อันนี้พี่ถามเป็นความรู้นะ
วันวันละหกร้อยโลนี่นะไปเลือกเอง
ครับผมอยาก confirm ด้วยตัวเองว่าปลาทุกล็อตที่เข้าไปเนี่ยผมอยากเลือกแทนลูกค้า
อืมอืมอืม ค่ะ
ปลาที่ลูกค้าเอาไปจะต้องสดนะผมอยาก
อืม
confirm ด้วยตัวเองครับพี่
แล้วที่ปลาสลิดอ่ะคือเจ๊เคยได้กลิ่นมาคุณแม่นะที่กลิ่นมันตกมากๆเลยไม่เกิดจากอะไรอย่างนี้ไม่ดีใช่ไหมหรือ
ใช่ครับพี่เพราะว่าบางทีความเค็มไม่สม่ำเสมอ
เออ
อืม
ครับแล้วก็ดองน้ำนานเกินของเราอาจจะเป็นแบบดองเกลือด้วยน้ำมันจะทำให้ความเค็มสม่ำเสมอทั่วทั้งตัว
อืม มันก็เลยอ่าซึมได้ทั่ว
เราสามารถใช้เกลือปริมาณนิดเดียว
อืม
อืม
แล้วก็ทำให้เวลาเราทานเนี่ยแล้วรู้สึกเอ้ยเค็มอร่อยกำลังดีครับไม่ไม่เค็มจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ทั่วตัว
ก็มีปลาอย่างอื่นด้วยนี่
ใช่ครับมีหลายปลา
มีปลาดุกด้วย มีปลานิลด้วย
มีอะไรบ้างลูก
มีปลาช่อนด้วย
ใช่ก็มีอันนี้คือปลาช่อนแดดเดียวครับผม
ปลาช่อนแดดเดียว
ปลาดุกแดดเดียวที่ร้านมีเยอะนะครับมีเยอะกว่านี้ด้วยแล้วก็มีปลานิลแดดเดียวครับผมตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่โลละโลละสามร้อยนะหกตัวโลอันนี้เป็นไซส์ขายดี
มีมีทั้งสุกและดิบด้วยเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับมีตามงานอีเวนต์ก็จะเป็นสุกครับลูกค้าสามารถทานได้เลย
ทานได้เลย
อันนี้เชียงสลิดครับ
เชียงสลิดเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับใช้เนื้อปลาล้วนไม่มีหมูไม่มีมันหมูนะครับ
ไม่อยากลอง
ตัวนี้มันดีมันดีตรงที่ว่าเวลาเราเข้าตู้ไมโครเวฟหรือว่าทอดด้วยน้ำเนี่ยเนื้อปลามันจะนุ่มครับเวลาทานเนี่ยมันจะนิ่มมากๆเลยพี่ทานง่ายเนื้อปลาล้วน
ห้าร้อยกรัมเหรอ
ห้าร้อยกรัมครับพี่
เท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบบาทเนื้อปลาล้วนร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้วอันเนี้ยโอ้โหฮิตมากออกออกไม่แบบไม่พอขาย
ตัวนี้ขายดีครับเอาปลาหนึ่งตัว
เนื้อปลาเลยเหรอ
ใช่
แล้วไปซอยซอย
เอาไปซอยซอยซอยมีเนื้อกับก้างปนกันตัวนี้เราเรียกว่าสลิดซอยกรอบทอดเสร็จแล้วมาอบเอาน้ำมันออกครับผมตัวนี้ไม่มีก้างครับผม
อันนี้ที่เราคุ้น
ตัวนี้ขายดีครับตัวนี้ขายดีมาก
มันสะดวกนะครับเนาะ
ร้านติ๋ม ปลาสลิดไม่ได้มีดีแค่ปลาสลิดนะคะคุณผู้ชมยังมีปลาอื่นๆอีกเพียบเลยอยากรู้ว่าอร่อยเด็ดดวงแค่ไหนโอ้ยจนแม่แม่เนี่ยเขาต้องเหมากลับบ้านกันทุกคนเลยตามไปกินกันได้เลยนะที่อีเวนต์ผู้หญิงทำมาหากินค่ะ พักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเรื่องเด็ดๆยังรออยู่ ปูจ๋าบาทเดียวกาละแมบาทเดียวเนื้อย่างบาทเดียวลูกชิ้นบาทเดียว จัดให้แบบจุกๆกันไปเลยในงานผู้หญิงทำมาหากินยกครัวออนทัวร์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจ้าพ่อค้าแม่ขายจัดเต็มแบบตะโกนว่าอร่อย
ยั่วๆจ้าเจ๊เดินทะเลเดือดยำร้อยสาขาจ้าพี่จ๋าหกสิบเก้าบาททุกเมนูสองชุดไปร้อยยี่สิบบาทเลยจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า
ข้าวแกงปักใต้ค่ะเมนูเด็ดก็คือแกงคั่วเป็ดค่ะแล้วก็แกงส้มปลากระพงค่ะรสชาติจะเป็ดร้อนสะใจค่ะเมนูที่เอามามาทำแต่ละวันนี้ก็คือเมนูบ้านๆนะคะไก่คั่วอ้างตายนะคะแวะมาได้เลยค่ะที่ร้านคั่วเป็ดตังนะคะรับรองไม่ผิดหวังค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับร้านใหม่ของแบรนด์คิงเกาหลีเปิดแล้วนะครับสินค้ามีเมนูเด็ดมีฮอนด็อกชีสล้วนครับเด็ดมากครับต้องมาลองนะครับที่งานผู้หญิงทำมาหากินครับสินค้าราคาพิเศษนะครับนี่ครับราคาเริ่มที่เริ่มต้นที่ ยี่สิบเก้า บาทครับแล้วมีหลายรสชาตินะครับมีไส้กรอกมีดั้งเดิมมีมาม่ามีมันฝรั่งมีชีสครับต้องลองมาชิมนะครับชีสยืดๆนะครับไส้กรอกเน้นๆครับฮอนด็อกชีสล้วนครับต้องมาลองชิมนะครับ
บ้านปลาทูมหาชัยนะคะที่บ้านจะเป็นโรงนึ่งเองนะคะสดใหม่ทุกวันค่ะพี่อันนี้เราจะนึ่งเองโรงผลิตก็อยู่ที่มหาชัยโดยตรงเลยค่ะก็มีปลาทูต้มเค็มหวานค่ะแล้วก็มีปลาทูเค็มมันไม่เค็มมากมีปลาทูนึ่งจืดมันค่ะปลาทูเกรดเอเนื้อมันค่ะ
จูงลูกจูงหลานพาพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าลุงมากันให้ได้เลยที่ชั้นจีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
Wellness Redo มาแล้วยัง แชมพูปิดผมขาวดีแฮร์ใครๆก็ดูดีได้ด้วยดีแฮร์ ชามคอสเมดรับผลิตสกินแคร์และเครื่องสำอางทุกชนิด
สวยค่ะสวย
นี่นี่นี่เธอ
ดีค่ะดี
ดูผู้หญิงคนนี้สิผมสวยจังเลยอ่ะ
อืม
ทำไมผมดกดำเงี้ยสวยมากเลย
เดี๋ยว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 
ผมสวยงั้นไม่หันหน้าแล้วนะ
อ่ะได้เฉพาะผมก็ได้คุณผู้ชมค่ะเราจะมาสวยเฉพาะวันที่เราทำงานก็ไม่ได้นะอย่าให้คุณผู้ชมเห็นพวกเราสภาพผมตอนอยู่บ้านมากถ้าวันไหนไม่มีช่างเป็นไง
โอ้ก็กระเจิงสิคะคุณแม่
เอ้ยผมสวยเนี่ยตอนไม่มีช่างหรือไม่มีช่างผมก็ต้องสวยสิจ้า
อย่างนี้
ยังไง
คุณแม่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาในรายการเราก็บ่อยต้องบอกเลยว่าวันนี้เธอมาพร้อมกับการดูแลเส้นผมอีกหน่อยพี่ไฮายจะมีช่างหรือไม่มีช่างผมก็จะสวยตลอดไปถูกค่ะวันนี้แขกรับเชิญเราจะมาบอกเทคนิคการดูแลเส้นผมโดยไม่ต้องพึ่งช่างผมก็ได้วันนี้ขอต้อนรับคุณแอมค่ะ ซี อี โอ คิวลาแฮค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
คุณแอมมารายการเรากี่ครั้งแล้วจำได้ไหม
ครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้วค่ะใช่
วันนี้เธอมาพร้อมกับโปรเจกต์ใหม่เส้นผมโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าตัวนี้เราซุ่มพัฒนาสูตรมาถึงสองปีเลยค่ะพี่หนุ่มแหม่มทำมาเพื่อแก้ปัญหาคนไทยที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงผมเสียหนักๆแล้วก็คนที่มีปัญหาหนังศีรษะโดยเฉพาะเลยค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะได้ดึงนะคะพรีเซนเตอร์คือคุณปูปยานะคะแล้วก็พี่ปูเนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆแล้วก็ใช้มาได้ปีกว่าๆแล้วค่ะแล้วก็อินกับสินค้ามากๆ
ไปไงมาไงถึงได้ทำทรีทเมนต์ล่ะคะ
นั่นน่ะสิ
ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยสังเกตตัวเองก่อนนะคะซึ่งช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่เราเครียดมากนะคะแล้วก็ทำงานหนักนอนน้อยเวลาสระผมทีนึงเนี่ยค่ะพี่หนูแหม่มคือผมอะร่วงติดมือมาเป็นกำเลยค่ะแล้วเวลาเราหวีผมคือผมติดหวีหนักมากจนเริ่มเครียดแล้วว่า
ก็หน่อยนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ๆมานั่งผมร่วงก็ไม่ไหว
ใช่ใช่ค่ะเพราะผมยาวไม่ได้เลยก็ต้องตัดผมตลอดเพราะว่าผมเนี่ยจะบางมากซึ่งคุณแม่เราคุณน้าเราเนี่ยก็มีปัญหาเดียวกันพออายุมากขึ้นนะคะบ่งบอกอายุได้เลยก็คือเส้นผม
อย่างคุณแอมไม่น่าเชื่อนะว่าเคยมีปัญหาเรื่องผมมาก่อน
หนักเลยค่ะเพราะว่าแอมเนี่ยทั้งทำสีแล้วก็ฟอกสีแบบหนักมากๆเลยก็แอมก็เลยเจอปัญหาเนี้ยหนักกว่าคนอื่นนิดนึงก็พยายามหาผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์กับสภาพเส้นผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาเรามีปัญหาเส้นผมเนี่ยเราก็พยายามที่จะสรรหาผลิตภัณฑ์ใช้แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นผลเท่าที่ควรเราก็อยู่ในวงการนี้ค่ะมาแล้วสิบกว่าปีก็เลยทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมากับทีม อาร์ ดี แล้วก็เลยได้ทำแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์คิวลาแฮร์ตัวนี้ค่ะขึ้นมาตัวนี้ก็จะเน้นหลักๆเลยนะคะในเรื่องของผมขาดหลุดร่วงนะคะแล้วก็หนังศีรษะค่ะคนที่เป็นรังแคผมมันง่ายนะคะการหลุดร่วงของผมเนี่ยก็จะลดน้อยลงแล้วก็ผมของเราเวลาสระเวลาหลังสระแล้วเนี่ยผมเราจะทิ้งตัวแล้วก็เงางามตัวนี้นะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยอย่างตัวแชมพูเนี่ยก็จะมีโฮปโฮปเนี่ยจะช่วยให้ผมเนี่ยดูแข็งแรงแล้วก็ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมเนื่องจากเป็นกรด amino acid นะคะแล้วก็โสมนะคะน้ำมันหอมระเหยขิงแล้วก็พริกซึ่งพริกเนี่ยเป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงก็จะช่วยให้ผมของเราเนี่ยดูแข็งแรงด้วยค่ะค่ะส่วนในตัวเคราตินนะคะตัวนี้คือเป็นนางเอกเลยนะคะพี่หนุ่มแหม่ม
ขอดูหน่อย
ตัวเคราตินนะคะ ตัวนี้จะเป็นโปรตีนเคราตินจากขนแกะนะคะ ซึ่งมีโมเลกุลเล็กมากค่ะ ตัวนี้จะนำเข้าจากเยอรมันนะคะ เขาจะเป็นไมโครโปรตีนทำให้เห็นผลไว แล้วก็ shea butter ตัวนี้นะคะ จะช่วยปกป้องรังสีจากแสงแดด จะทำให้ผมของเราเนี่ยค่ะ ดูมันวาว แล้วก็จัดทรงง่าย แล้วก็ไม่ทิ้งคราบความมันไว้บนผิวหนังหรือว่าเส้นผม จะช่วยป้องกันนะคะ เส้นผมจากการอ่อนแอจากการที่เราดัดย้อมหรือว่าโดนเคมีหนักๆด้วยค่ะสารสกัดจากโสมด้วยนะคะ น้ำมันมะกอกแล้วก็น้ำผึ้งค่ะ จะช่วยในการฟื้นฟูแล้วก็บำรุงเส้นผมนะคะบำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะจากการแห้งแตกปลายนะคะ ให้ผมเนี่ยนุ่มสลวยจากสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ตัวนี้นำเข้ามาจากเยอรมัน
เวลาเราสระเสร็จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เอาไอเนี้ยมาร์กได้เลย
ใช่ค่ะแนะนำให้มาร์กสิบนาทีนะคะ ยิ่งมาร์กนานเนี่ยเขาก็จะช่วยบำรุง
อันนี้ก็คือใช้คู่กันได้เลย
ใช่ค่ะ
มาร์กทุกวันได้เลยใช่ไหมหรือว่า
ทุกวันได้เลยค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเป็นครีมนวดเป็นอะไรอย่างงี้
ใช้แทนครีมนวดได้เลย
ไม่เคยได้ยินเนาะคำว่าสารสกัดที่พริกเอามาใช้กับกับบรรดาพวกแชมพูอันนี้
ใช่ค่ะ
ด้วย
เพิ่งเพิ่งรู้ว่าพริกมีวิตามินซีสูง
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
คนที่แพ้ง่ายๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมน้องแอม
ใช่ค่ะโปรตีนเคราตินของเราเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็สมุนไพรด้วยค่ะไม่มีสารสกัดจากพาราเบนนะคะแล้วก็ฟอร์มาลดีไฮด์ด้วยค่ะ
แพงไหมคุณแอมขา
ต้องบอกว่าสารสกัดอะค่ะแพงมากนะคะแต่ว่าวันนี้แอมมารายการเนี่ยสี่รอบแล้วก็เลยนำโปรโมชั่นพิเศษมาให้แฟนรายการโดยเฉพาะเลยค่ะ
มาเลยค่ะคุณแอม
ปกติแล้วนะคะแชมพูเนี่ยราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแล้วก็ทรีทเมนต์มาร์กเนี่ยราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่วันนี้แอมจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะลูกค้าซื้อสามชิ้นนะคะแชมพูสองขวดทรีทเมนต์หนึ่งกระปุกค่ะหรือว่าแชมพูหนึ่งขวดทรีทเมนต์สองกระปุกจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ค่ะถ้วนเลยถ้วนเลย
สุดยอดเลย
ใช่ค่ะปกติเนี่ยต้องจ่ายถึง สามพัน บาทเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ราคานี้เก็บเงินปลายทางฟรีไม่บวกเพิ่มแต่ว่าแอมขอสงวนสิทธิ์ให้แค่สองร้อยท่านแรกเท่านั้นนะคะ ค่ะติดต่อนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ สี่ เก้า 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 นะคะหรือว่า ไลน์ แอท คิว ลาแฮ นะคะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอนี้ก็ได้หรือว่าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าที่เพจหลักของบริษัท คิว ลาแฮ นะคะหรือว่าเว็บไซต์ คิว ลาแฮ ก็ได้ค่ะ
ใช้ได้นานๆเลยคุณผู้ชมค่ะหนึ่งขวดนี่ใช้นานแค่ไหนสำหรับคนผมแบบกลางๆกลางๆ
ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนได้เลยค่ะถ้าสระทุกวันเนี่ยก็จะใช้ได้หนึ่งเดือนค่ะ
ที่เห็นเห็นอยู่ตรงนี้คือสองเดือนกว่าแน่ๆ
ใช่ค่ะ
เนาะถ้าผมสั้นแบบพี่หนุ่มแบบเนี่ยสามเดือนได้เลย
ได้ค่ะ
จริงๆแล้ววันนี้คุณแอมตั้งใจตั้งใจที่จะจัดโปรนี้เพื่อแฟนๆในรายการของผู้หญิงทำมาหากินและที่ช่อง WORKPOINT เลยคุณผู้ชมค่ะสามชิ้นเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทโคตรจะคุ้มเลยลองดูคุณผู้ชมค่ะใช้สองขวดนี้ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยคุณแอมจัดโปรอีกหนึ่งรอบเลยค่ะ
ได้เลยค่ะลูกค้าที่สั่งวันนี้นะคะได้รับแชมพูสองกระปุกนะคะทรีทเมนต์หนึ่งกระปุกค่ะหรือว่าแชมพูหนึ่งขวดทรีทเมนต์สองกระปุกสามชิ้นนี้ลูกค้าจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นแล้วก็จะได้รับสินค้าพรีเมียมจากเราไปเลยในราคานี้นะคะจัดส่งฟรีปลายทางด้วยจำกัดเพียงแค่สองร้อยท่านแรกเท่านั้นค่ะ โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ สี่ เก้า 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 นะคะ หรือว่า ไลน์ นะคะ ไลน์ แอท คิว ลาแฮ ค่ะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอนี้ก็ได้ค่ะ
ใครอยากจะผมสวยใครอยากจะมีสุขภาพผมที่ดีราคาที่จับต้องได้แบบนี้ห้ามพลาดคิวลาแฮร์คุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแอมมากๆที่มาเป็นครั้งที่สี่และจะมีครั้งที่ห้าต่อไปขอบคุณโปร หนึ่งพัน บาทขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าไฮเราไปอร่อยกับคุณติ๋มปลาสลิดกันค่ะ
เอว่า eye cream ที่หนูแหม่มเลือกใช้ อะมิโนวิทครอบครัวคุณดื่มแล้วยัง
ต้องบอกเลยว่ามาจากการขายเหมือนเมื่อกี้ที่ป๋าแสดงอ่ะจนตอนนี้ขึ้นห้างเริ่มขึ้นห้างได้ยังไง
ก็เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ย มีพี่คนหนึ่งเขามาชวนผมรุ่นพี่ก็มาชวนเฮ้ย ปลามันอร่อยดีว่ะ ไปขายที่เชียงใหม่กับพี่เปล่าส่งห้างที่เชียงใหม่เฮ้ยพี่ดีอะไรตอนนั้นก็ยังไม่มีพี่ผมอยากไปลองดูอะไรอย่างเงี้ยภรรยาผมก็ออกแพ็กเกจจิ้งขึ้นมาอันนี้เขาก็ออกแบบเองนะครับแล้วเราก็แพ็คกันที่ร้านเนี่ยแหละง่ายๆส่งไป ล็อตแรกๆนี่ประมาณห้าสิบโลกำลงกำไรไม่ค่อยมีหรอกแต่มันทำให้เราได้ความรู้หลายๆอย่างได้ความอยากได้ไฟในการ ขายของนะครับผม
ตอนที่ทำโรงงานเห็นบอกว่าก็ไปขออย.ยาก
คือเราไม่ค่อยมีเงินนะอะไรมันก็ยากไปหมดงบประมาณมันก็ต้องใช้เยอะอะไรเงี้ยตอนนั้นมีงบอยู่แค่ ห้าหมื่น บาทกับโรงรถเก่าๆอยู่ครับผมเราก็โมบิฟายโรงรถก่อนเนี่ยผมไปขายของเนี่ยโดยใช้กระด้งไม้ร้อยกว่าบาทผมต้องมาเปลี่ยนเป็นตะแกรงสแตนเลส สองพัน
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไม่ผ่านอีกเนาะ
ใช่ครับซิงค์ล้างน้ำไปดูหูซิงค์อย่างเงี้ยแหละที่เราจะไว้ในโรงงานไปถามดู สองหมื่น กว่าบาทต้องเช่ามาอะไร
ต้องมีต้องมีให้
เอาให้มันผ่านไปครับแต่ตอนนี้ก็ซิงค์นั้นก็มาอยู่ที่โรงงานผมเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยค่อยๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นเนาะ
เราจะไปขายห้างโดยไม่มีมาตรฐานไม่ได้
มันต้องมันต้องมีคนบอกไม่ใช่เราบอกว่าปลาเราดีมันต้องมีคนมากำหนดว่าดีดียังไงผ่านมาตรฐานอะไรบ้าง
เห็นเขาบอกว่าปลาสลิดที่อร่อยต้องบางบ่อจริงไหม
มันเป็นความเชื่อของคนเมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยครับเพราะแต่ก่อนตอนนั้นน่ะที่บางบ่อขายเยอะจริงเดี๋ยวนี้เลี้ยงกันเยอะๆที่สมุทรสาคร ไปขายเออแล้วก็นำปลาสดไปส่งที่ลงที่สุพรรณที่บางบ่อหลายๆที่อะไรเงี้ยโรงงานผมก็เอาปลาสดจากทั่วประเทศเนี่ยแหละครับมาเข้าโรงงานตัวเอง ผมคิดว่าปลาที่อร่อยมันจะต้องทำยังไงให้ได้ปลาสดมาถึงเรา แล้วก็กรรมวิธีในการปรุงให้อร่อยส่งถึงมือลูกค้ายังไงให้มันสดใหม่และอร่อยด้วยผมว่าอย่างนั้นคือดีที่สุดสมัยก่อนผมขายเนี่ยพี่โกหกทุกวัน ตอนตอนผมใส่หมวกนะ
โกหกอะไรโกหกอะไรโกหกอะไร
ก็คือถ้าไม่ได้บอกว่าบางบ่อไม่มีใครซื้อพี่ต้องบอกว่าปลาสลิดบางบ่ออะไรเงี้ยเขียนป้ายตัวใหญ่ๆปลาสลิดบางบ่ออะไร
ต้องอิงต้องอิงอร่อยทุกบ่อนะคะท่านผู้ชมบางไม่ใช่บางบ่อ
แต่ก่อนที่จะมาทำปลาสลิดหนูทำอาชีพอะไรมาก่อน
ผมเออเป็นนักดนตรีกลางคืนครับพี่ก็เรียนจบมาก็ไปเป็นนักดนตรีเลย
ไม่น่าถึงอายตอนนั้น
ใช่
หนูเล่นอะไร
เราเราตีกลองครับ
ชอบตีกลองเหรอ
ใช่
หนูเล่นสไตล์ไหนสไตล์ไหน
สไตล์ร็อกครับพี่ร็อก alternative อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังพอเล่นบ้างครับเพียงแต่ว่าเราก็อะไรที่เราไม่เคยมีในแต่ก่อนตอนนี้เราพอมีกำลังเราก็ซื้อเก็บเข้ามาซื้อกองชุดซื้อ
อ๋อซื้อไม่มีซื้อเก็บไว้ด้วยเหรอ
ครับก็ซื้อเข้ามาซื้อซื้อกีตาร์
เอาไว้ฝึกมือไว้ฝึกมือ
ครับผม เรื่องราคาเราไม่พูดเดี๋ยวภรรยารู้
เดี๋ยวภรรยารู้
รู้ไหมรู้ไหมภรรยารู้ไหมราคารู้ไหม
ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่
ไม่ค่อยอยากรู้
ไม่มัน
กลัวกลัวจะไม่สบายใจ
ระแคะระคายไหม
ก็ถามไม่ตอบก็จบอะค่ะแต่ว่าแพง
บางทีเราก็มองข้ามเนาะน้องเนาะ
ปานรู้ไหมคะกองชุดชุดหนึ่งเนี่ยมันห้าหกแสนเลยนะปาน
ว้ายนี่ก็ว่าไม่ถึงหรอกปานเนี่ยไปเชื่อตั้งใจอยากจะพาติ๋มปลาสลิดไปถึงไปถึงขนาดไหน
ก็ตอนนี้โรงงานของเรากำลังทำมาตรฐานเพิ่มพี่ผมทำตอนนี้เรามีอย.มีฮาลาลนะครับพี่ขายอยู่ห้างสรรพสินค้าหลายที่ครับพี่แล้วก็ขายที่ตลาดสดห้วยขวางตลาดสดถนอมมิตรตลาดนัดสัมมากร
พี่หนุ่มพูดได้ไหมว่าว่าติ๋มปลาสลิดคือเจ้าที่ขายบนห้างเป็นเจ้าใหญ่ที่สุด
ก็จะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้ครับพี่ครับผมเพราะว่าเราก็จริงๆแล้วเป็นยุคบุกเบิกขึ้นมาว่าปลาสลิดมันต้องมีมาตรฐานอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
จะส่งนอกไหมครับจ๋า
กำลังทำพี่ผมกำลังทำ เอช เอ ซี ซี พี อยู่ที่โรงงานตอนนี้
เพราะว่าก่อนที่เราจะส่งต่างประเทศเราก็ต้องทำมาตรฐาน
ใช่มันต้องมีมาตรฐานสำหรับส่งออกรองรับก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างปลาสลิดเนี่ยที่เล็งไว้ประเทศไหนครับจ๋า
ตอนนี้มีเกาหลีมีอเมริกามาติดต่อ
อเมริกา
อ่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะที่ชมอยู่สนใจอยากจะติดต่อผลิตภัณฑ์ติ๋มปลาสลิดยังไงจะติดต่อไงก๊อฟ
ครับผมก็สั่งซื้อผ่านเพจ Facebook นะครับผม ติ๋มปลาสลิดเป็นภาษาอังกฤษนะครับติ๋มปลาสลิดผลิตส่งห้างมาตรฐานส่งออกนะครับอันนี้คือเพจ Facebook นะครับแล้วก็ไปที่ ไลน์ แอดนะครับมี at sign นำหน้าติ๋มปลาสลิดเป็นภาษาอังกฤษ at ติ๋มปลาสลิด T I M P L A S A L I D นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง กับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เหมือนกันแค่กลับท้ายกันนะครับในห้างสรรพสินค้ามีเดอะมอลล์มีโกลเด้นเพจมีฟู้ดแลนด์นะครับผมแล้วก็จะมีตามงานอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็มีตลาดสดห้วยขวางตลาดสดถนอมมิตรตลาดนัดสัมมากรตลาดนัดรวมทรัพย์ตลาดนัดตึกซันพลาซ่านะครับผม
เยอะมาก
และทุกๆเดือนเราจะบอกว่าเราอ่ะ ไปอีเวนท์ที่ไหนเดือนละเยอะเหมือนกันครับพี่เกือบสิบปีในเพจเฟซบุ๊ก
พูด พูดถึงอีเวนต์เนี่ยถ้าใครอยากไปเจอนะคะอยากไปซื้อที่หน้าร้านก็ไปได้เลยที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตขายดีมากนะคะแล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะจากวันนี้จนถึงวันที่สี่กันยาเลยแหละนะคะไปเจอกันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ
คุณผู้ชมจะไม่ผิดหวัง เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยได้ชิมกันหมดแล้วพี่สุเนี่ยสั่งให้คุณแม่หนูแหม่มเนี่ยสั่งจากที่เบอร์เมื่อกี้แหละคุณผู้ชมส่งตรงถึงบ้านเลย
ก็นึกถึงปลาสลิดก็นึกถึงร้านติ๋ม ปลาสลิดนะจ๊ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณภรรยาด้วยค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะห้าคำคมของเราวันนี้นะคะคนทำงานเก่งนั้นมีมากแต่คนหายากคือคนหาย
เอาเวลาหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมไว้กลับมาเจอกันใหม่นะคะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะคะบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีทางช่อง WORKPOINT หมายเลขยี่สิบสามวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ